นี่
อืม
อ่าเป่า
อื
นี่
ม
หัวใหญ่เลย
อืม
อ้าว
นี่พ่อก็ทำให้คนละอันนะคะ นี่ พี่ตินตินได้แล้ว เหลือต้องตาค่ะ พี่เกดก็ได้แล้ว พี่ตินตินก็ได้แล้ว เหลือต้องตาคนเดียวค่ะ ต้องตาพ่อกำลังทำให้นะคะ
อ้าวถือไปขอบคุณค่าด้วย
ขอบคุณค่ะพ่อกัน ค่ะ
มานี่พ่อจะ
โอ้
ทำมานี่
อาไปหาพ่อเลยค่ะเด็กๆ
มามา
ต้องตาไปหาพ่อค่ะ พ่อจะพาทำละ
จริงๆเอาเอาคอยรองน้ำมานะลูกพ่อจะหักให้นะ ดูใกล้ๆสินี่ยางมัน
ไหน
ยางสบู่ดำ พ่อจะหักแกลกเลยนะ
พ่อจะหักเอายางให้พี่ตินตินแล้วนะอุ้ย
แกลก
วิเสียงแกรกแล้วนะ โอ้บีบยางลงไปแล้ว
ให้มันหยด
ไม่ได้ตั้งแต่ยิงนะ
ลองน้ำไว้นะ พ่อจะหักน้ำให้นะ เอาน้ำ
เอาไป
ใกล้ๆหน่อย
โอ้โอ้โอ้ลองน้ำเลยค่ะ
ใกล้โอ้
ได้ไหม บีบน้ำใส่เลย โอ้น้ำ
กินรองดีๆ
น้ำมาแล้วนะ
ยางมัน
โอ้โห น้ำยางมัน
เดี๋ยวให้ไปตินก่อนนะเด็กๆน้องๆรอทีหลังนะ
เรียงลำดับอายุค่ะ
มานี่หมดละมานี่นะมานี่บ้าง ดีดีเต้นอย่าเอียงไปเดี๋ยวมันจะหก หนึ่งสองแก๊กแก๊ก
โอ้โห อือหือ
เห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นน้ำมันไหม
เห็นค่ะ
เห็นยางมันไหม
เห็นค่ะ
อ่าพอแล้วให้แม่ดูยางก่อนนี่ จินถือไว้เดี๋ยวพ่อทำที่เป่าให้
ไหนยังไม่ขอดูหน่อย ขอดูน้ำยางหน่อยค่ะ โอ้โห น้ำยางได้มาแล้วนะคะ
อ่าจินถือไว้เดี๋ยวพ่อทำที่เป่าให้
อ่า
นี่ที่เป่ามันนี่
ไหนคะที่เป่าค่ะ นี่ค่ะ พ่อกำลังจะทำที่เป่าให้แล้วนะคะ
ไม่รู้ใจ ไม่รู้ใจหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่รู้ใจอะไรนะ
รถไถลุงนวลค่ะ
ไม่ใจนุ่นนวลใจ
ลุงนวลไถนาค่ะ โอ้พ่อม้วนม้วน
นุ่นนวลเย่
ค่ะ ลุงนวลพี่เกดค่ะ
อ้าวได้แล้ว
อ่าพ่อทำที่เป่าให้เสร็จแล้วค่ะ
พี่นุ่นนวลเย่
อ้าว
นุ่นนวลต้องใจเย่
เอาเป่าเลย เป่าค่ะ
นุ่นนวลใจ
ว้าย มีฟองออกมาแล้ว
อ้าวลองดูสิเอาจิ้มจิ้มจิ้มยางมันแล้วก็
ฉันจะไป
จิ้มจิ้ม
เป่า
ฉันจะไปด้วย
เอาเลย
อุ้ย อันนี้ต้นอะไรคะ
ฉันจะไปด้วย
สบู่ดำไง
สบู่ดำ
นู่
สบู่ดำนะคะเด็กๆว้าว
มันตัวจะมาด้วย
เอาลองสิเด็กๆพากันเป่าสิ
เกตมา
น้ำก็ไป
เกตบ้างมา
ไปไป
มานี่เกตตัดให้มา
หืม
ไป
ไหนโอ้ยอย่างนี้เองเหรอว้าว <laughs> เป่าใหญ่ๆให้แม่ดูหน่อยสิครับลูก
กตา
พี่คะเป่าให้ใหญ่ๆโอ้ติดมือเลยเหรอ สบู่ดำนะ
มาให้เกตบ้าง
การเล่น ของเล่นแบบพื้นบ้านของเล่นแบบธรรมชาติ โอ้ย <laughs> อืมเอาใหม่สิเอาเยอะๆได้ไหม
ใจดีนะ
หืม
เป่าดูว้าวอันนี้ได้เยอะเลย
เกตร้องที่เกตร้องร้อง้
โอ
ไม่ถึง
เป่าสิคะพี่ตินอืม
เกตร้องก่อน เนี่ยดูดิน้ำมันหยด
ไหนไปดูเกตพี่เกตบ้างพี่เกตบ้างสิพี่เกตรองน้ำละ พี่เกตกำลังรองนำ
เกต้ ดูด้วยมันหยดทิ้งแล้ว
เกตกำลังรองน้ำแล้วจะมาเป่าเหมือนพี่ตินตินนะคะ
มันเยอะเลย ตินหักเองก็ได้นะติน
เกตได้เยอะยังคะ
ไอ้อีกกิ่งหนึ่ง
เอาอีกกิ่งหนึ่งเหรอคะ
อ้าว
อือ หยุดติ๋งติ๋งเลยจ้า
เดี๋ยวพ่ออุ้มจ้ะเดี๋ยวพ่ออุ้มเดี๋ยวอ่ะเกตถือไว้ดีนะเดี๋ยวตาจะทำที่ที่เป่าให้นะ ไปของเกตนะต่อไป
ต่อไปเป็นที่เป่าของพี่เกดนะคะ
โอ้ย
ไปหักเอาเลยลูก ไปหากิ่งมันเลยไปหักเลย
ไปหาหักกิ่งแล้วก็ลองน้ำเลยครับลูก
อุ้ยนั่นเกต
แล้วที่จะ
โอเค
พี่เกดเป่าเป็นไหมนะอ่ะพี่เกดเป่า
เอาเกตดูนะดูนะเอาเป่า
อ่ะ
ทำไมอาปากไหม
แต่แต่ใหญ่ๆไหม
เป่า
เป่า โอ้ยพี่เกดเป่าเป็นแล้ว
นี่ โอ้โห เกตทำโหกนะ เอาตาถือให้มานี่
หันนี่หันหน้ามาหายายหันหน้ามาหายาย
เป่า
โอ้ย
<laughs>
<laughs>
อ่ะ เป่า
เดี๋ยวเราจะเป่านั่งเรียงกันเพื่อเป่าลูกโป่งนะคะเด็กๆคะพร้อมไหม พร้อมไหมพร้อม พร้อมครับคนเดียวอ้าวอีก สองคนเงียบกริบค่ะ
เตรียมตัวเดี๋ยวตาจิ้มให้นะ อาเกต อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอมไปก่อนตินมา
พี่ติพี่เกอย่าเพิ่งเป่าตินตินเอาให้พ่อครับ
นับหนึ่งสองสามคอยปรับพร้อมกันนะ
จิ้มให้พี่เกดใหม่นะพี่เกดเป่าไปแล้วนะเนี่ย
อ่ะตินนะ
พี่ตินตินอย่าเพิ่งเป่านะลูกอมไว้ก่อนเดี๋ยวเป่าพร้อมกัน
อะไรล่ะ
พี่ตินตินอย่าเพิ่งนะพี่ พี่ตินติน
หนึ่งสองเป่า ต้องตาไหมต้องตา
ต้องตาเป่ากับเขาไหมคะ
เบา
เป่าไหมคะ
นี่ดูพ่อดีกว่านี่
พ่อเป่าให้ดู
นี่
นี่พ่อเป่าให้ดูนะ
เอาไปเล่นไปพ่อเป่าให้
ต้องจิ้มจิ้มก่อนแล้วก็เป่า โอ้
นี่
บ้าบ้าบ้าด้วย
อ่าต้องตาบ้างเป่าเป่าเป่า
เอาพ่วง ว้าต้องตาเป่าออกด้วย
เป่าเองอ่ะ
ต้องตา
พี่เป่า อ่าเป่าแรงๆหน่อยสิ
อืม
เจ๊เป่า โอ้ยใหญ่เลย
โอ้พี่เกดเป่าออกใหญ่
ไม่ดู
คะ
ไม่ดู
อ้าว
อ่ะต้องตาบ้าง
ต้องตาเป่าค่ะ อุ้ย
ทำไมต้องตาไหมอีก เป่าแรงๆสิ
แล้วต้องจับไปเอง
เป่าเองอ่ะ
<laughs>
<laughs> พอพอจิ้มให้มานี่
ไอ้ต้องตาเป็นอ้าย
อ่าจิ้มให้อ่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะคะ <laughs> ทำเองทุกอย่างค่ะ อืมอืม
เฮ้
สองขวบนะเนี่ยต้องตาสองขวบนะคะ
เฮ้ โอ้แรงมากเลย
อะไรครับ
อ่า
ทำอะไรน่ะไปดูพี่ตินตินก่อนทำอะไรนะ
ต้องตาสิ ตาเป่าเป่าให้แม่ดูก่อน
ไหนดู
ดูมาดู นั่น
อุ้ยต้องตาเป่าได้ค่ะลูกสาวแม่ค่ะ ไหนเป่าให้แม่ดูอุ้ยเยอะ
อ่ะอีกทีนึงโอ
เอาโอ้ยอีกทีโอ้เริ่มออกมาเยอะแล้วเก่งแล้วเป่าเก่งแล้วว้าว
้ เก่งเก่งเก่ง จิ้มก่อนจิ้มก่อน
ออกมาเยอะเลยค่ะ
จิ้มจิ้มยางก่อน
โอ้ย
อ่าเกตบ้างมีเกตบ้างอ่ะ
อุ้ยลูกสาวแม่เก่งค่ะอ่ะพี่เกดอุ้ยพี่เกดหลานยายสู้ๆพี่เกดหลานยายสู้ๆเป่าสิคะพี่เกดพี่เกดจิ้มยางอีกค่ะ
ว่าต้องตาจะอ้ามาปออ้าย
อ้าว
บ้าด้วย
แป๊บหนึ่งจิ้มแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งอีกนิดนึงครับ
ให้น้องเป่าก่อน
อ๋อ
อ้าวจิ้มไปแล้วเป่าโอ้
อุ้ย
อย่างแรงอ่ะอีกอีกตั้งแต่อีก
อีกอีกนิดนึงอีกนิดนึง
พอจิ้มให้ อ่าเป่าจิ้มแล้วพอจิ้มแล้ว อ้าวเป่า
อุ้ย ไหนไหนไปดูพี่สิพี่ทำอะไรคะพี่ทำอะไรครับลูก ถ้าเตาอบ สร้างเตาอบหรือจะพังเตาอบของพ่อคะ พี่คะระวังมันจะถล่มลงไปนะเตาอบน่ะมันร้อนนะออกมาแล้ว ใส่รองเท้าเลยครับใส่รองเท้าอะไรเนี่ย
มันจะจะ
รองเท้าคอมแบกใครซื้อให้ ชอบไหมครับ อ่ะใส่เลยครับ
แม่จีที่ไหน
แม่สั่งในเน็ตโอ้ ใส่ถูกหรือเปล่า <laughs>
ไปดูตะวิน
ดู
โอ้โหจ้า ฟองใหญ่เลยจ้าพี่เกดจ้า
วาเล็ก
ฟองเล็กเหรอ อ่ะพี่ตินถือค้อนมาด้วยนะครับ วิ่งเป็นทอแล้ว อ่ะเป่ามาเป่ามาอุ๊ว้าวลูกสาวแม่
ตะวิน
อ่ะไหน อุ้ย <laughs> พี่เกดเป่า
เอาน้องตา
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
เป่าหู อ่ะเป่า
อืม
อืม อ่ะเป่า
อื
อืม
ม
หัวใหญ่เลย
อืม
อ่ะเป่า โอ้เอาพี่เกดบ้างพี่เกด
โอ้ยพี่เกดได้เยอะเลย
โอ้
อืม
เปื้อนขาตาเลย
ต้องจะไปไปด้วย
ไอ้ต้องตาเป่าด้วยพ่อ ว้าวว้าวว้าว
พ่อพ่อ
เปื้อนขาพ่ออ่ะน้องตา หมดแล้ว หมดแล้วจ้ะโอเคจิ้ม
ขึ้นดาเอขึ้นเอ
<laughs>
กินหมดแล้วนี่